สบู่เหลวระงับกลิ่นกายรีเฟรชแพงไหมคะ
แพงหรือเปล่า เรามาเทียบกันระหว่างสบู่เหลวแบบน้ำกับสบู่ก้อนที่ดับกลิ่นกายนะไม่ใช่สบู่แบบทั่วไปนะสบู่ลักสบู่อะไรไม่ไม่ไม่นับนะครับเพราะนั่นเป็นไม่ใช่ดับกลิ่นกายครับเขาแค่เป็นแค่ชะล้างทำความสะอาดเป็นสบู่ก้อนดับกลิ่นกายเหมือนกันนะครับที่ขายก้อนหนึ่งร้อยกว่าบาทครับกับสบู่เหลวเนี่ยสามร้อยห้าสิบคราวนี้มาดูกันก้อนเวลาคุณใช้เนี่ย ผมถามว่าระหว่างสบู่เหลวกับสบู่ก้อนอะไรดับกลิ่นกายได้กว่ากันผมบอกว่าสบู่เหลวครับดับกลิ่นกายได้มากกว่าสาเหตุครับเพราะว่าสบู่ก้อนไม่สามารถใส่สารดับกลิ่นกายได้ปริมาณสูงครับเพราะว่าไม่สามารถคงตัวอยู่ได้ถ้าหากใส่ปริมาณสูงครับทำให้ไม่สามารถขึ้นรูปทรงได้ครับแต่ในขณะเดียวกันสบู่เหลวสามารถใส่ได้เต็มที่ครับดังนั้นน็อกแรกครับสบู่เหลวยังไงก็ชนะครับข้อที่สองครับสบู่ก้อนนะครับเมื่อคุณใช้ไปปุ๊บเนี่ยทุกครั้งที่เราอาบน้ำเราทำการถูตัวใช่ไหมครับจะสะสมคราบแบคทีเรียทุกๆครั้งครับพอเราใช้เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับพวกฟองสบู่อะไรต่างๆไม่มีใครมาล้างออกหรอกก็คงทิ้งไว้ตรงที่วางสบู่ถูกไหมมันก็ทำให้เกิดแบคทีเรียเจริญเติบโตจากกลิ่นตัวของเราจากที่เราชะล้างร่างกายครับก็ปนอยู่ในนั้นแหละแล้วเราก็ใช้ต่อไปครับในขณะเดียวกันสบู่เหลวนะครับจะสามารถป้องกันการเกิดของแบคทีเรียได้ดีกว่าครับและไม่มีโอกาสที่จะเกิดได้เลยเพราะว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ในขวดประการถัดมาครับการแตกลายหลังจากไม่ใช้งานเคยมีแม่งไหมครับเมื่อคุณเปิดใช้สบู่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องเก็บสบู่ใส่กล่องไม่มีหรอกก็ต้องวางไว้อย่างนั้นแหละนะครับเมื่อทิ้งไว้ระยะเวลาหนึ่งเดือนเท่ากันสบู่ก้อนนะครับจะแตกลายงานเนื่องจากการแห้งเพราะว่าน้ำเองเนี่ยเมื่อเวลาสัมผัสกับสบู่ครับสบู่ถ้าไม่แห้งนะครับก็เกิดการเหลวเหลวก็คือสังเกตไหมครับมีคราบขาวๆเกิดขึ้นที่บริเวณก้อนบริเวณเนื้อของสบู่ครับแต่ในขณะเดียวกันสบู่เหลวไม่เกิดครับอยู่ยังไงก็อยู่งั้นครับคงตัวทุกสภาวะครับและก็หมดอายุตามวันเวลาที่เขาระบุแต่ในขณะสบู่ก้อนครับก็ละเหลวละลายกลายเป็นก้อนเล็กลงหรือว่านิ่มไปเลยนะครับ